ลาเราจะไปลง เวลาตอนที่เขารับสมัครอ่ะ
เท่าที่ทราบนะเขาก็จะสมัคร
อ่า
ออนไลน์
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วน้องจบอะไรมาครับ
จบการจัดการ
จบการจัดการส่วนใหญ่แล้วมันก็จะลงได้ทั้งหนึ่งบุคลากร
บุคลากรการศึกษา อะไรนักวิชาการศึกษาเอออืม
เขาเรียกนักวิชาการศึกษาใช่ไหมครับจะไปลงนักวิชาการศึกษาก็ได้อันนั้นคือรับปริญญาตรีทุก
ทุกตำแหน่งทุกเออ
เอ่อ ทุกสาขาวิชาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ไอ้ตรงภาคกอตรงเก้าพรบนี่ไม่ว่าใครจะสอบตำแหน่งไหนต้องสอบเหมือนกันหมด
ต้องเหมือนกันค่ะใช่
ใช่ไหมครับต้องสอบเหมือนกันหมด
อ่า
ถ้าเกิดภาคกอไม่ผ่านก็ภาคกอ ก็ ไม่นับละ
แล้วภาคสมมติว่าผ่านภาคเขาจะสอบ2 วันสมมุติอย่างที่ผ่านมาเนาะ
ครับ ครับ
2 วันภาคกภาคขอจบเลยใช่ไหมคะหรือว่าต้องรอเปิดภาคขออีกไปสมัครอีก
ภาคกอภาคขอจบ
อืมเพราะเมื่อก่อนเนาะมันภาคกอแล้วมันจะต้องมีรอเปิดภาคขออะไร
อืมแต่ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ตรงประกาศรับสมัครใหม่นี่มันจะเป็นยังไงนะแต่ทีนี้แนวทางการสอบเนี่ยเหมือนที่เราติวกันนี่แหละ
ค่ะ อืม
คือทั้งมีทั้งภาคกอและภาคขอ แต่ส่วนใหญ่คือจะคนเขาก็จะไปคิดว่าเอ๊ะ สมัคร
เนาะ
สมัคร100,000ของ นักวิชาการศึกษา30,000 1 ต่อ 100 1 ต่อ 1,000จริงๆแล้วไอ้คนที่สมัคร แสนจริง ไอ้ที่วัดดวงประมาณ50,000ใช่ไหม
รวมคือไปสอบบางคนไม่ไป
ไปสอบแต่ก็ไม่รู้ก็ไม่อ่านบ้างอะไรบ้างสมัครไปตามเนี้ย
เออใช่เออ
เนี่ยไม่อ่านบ้างอะไรบ้างสองไอ้คนที่อ่านกับติว
อืม
ก็อีกพวกหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
สุดท้ายคือไอ้คนที่พร้อมสุดคือทั้งอ่านทั้งติวแล้วก็ทำข้อสอบ เนี่ย
เพราะว่า จำได้ว่าสอบมาก็สอบมาหลายหลายหลายครั้งเนาะหลายรอบเหมือนกันแต่ก็
ครับ คิดว่าจุดอ่อนของตัวเองคืออะไรยังไม่พร้อม
โอ้ใช่
หรือว่าไม่เข้าใจ
บางครั้งมันก็ ขี้เกียจมั่งอะไรมั่ง <laughs> เพราะแล้วมันเป็นภาพรวมๆเนาะ
ขี้เกียจ ใช่
รวมๆไม่รู้ว่ามันจะออกยังไงมั่งอย่างเงี้ยบางทีก็ซื้อหนังสือมาอ่านก็มัน
มันเคยมีนะอย่างเพื่อนผมเนี่ย ได้เพิ่งสอบได้ สอบได้เมื่อปีก่อนเนี่ย คือเมื่อก่อนก็ทำงานเอกชนคิดว่าตัวเองเก่งแล้วไง
อ่า อืม
ทำงานเอกชนพอสักปุ๊บสักพักสัก10 ปีให้หลังเนี่ย เราเริ่มแก่ตัวใช่ไหม น้องใหม่ก็มีไฟแรงกว่ามีเก่งกว่าอะไรกว่าเนี่ยเราเริ่มคิดแล้วเอาราชการดีกว่าอย่างน้อย
อืม มันคงกว่าเนาะ
มั่นคง
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ อะไรมากมายก็ไม่โดนไล่ออกอะไรหรอกมันเป็นตาม step ของมัน
อืม
มีเงินเดือนตามที่หลวงให้อยู่แล้วเขาดูแลทั้งหมด
อืม
ในเรื่องของสวัสดิการของเราพ่อแม่ทั้งอะไรหลายๆอย่าง เพราะ บ้านเราเนาะอย่างน้อยอยากให้ลูกเป็นข้าราชการ
ใช่
ใช่ครับอย่างน้อยที่สุดอะ ราชการ คือเป็นเขาเรียกคนหลวงใช่ไหมคนเหนือก็ว่าคนหลวง
อืม
ทีนี้ หนึ่งถ้าเกิดเราจะมาอ่านเองถามว่าได้ไหมได้แต่ต้องมีวินัยตัวเองสูง
ใช่
ใช่ไหมครับไอ้ยิ่งหน้าหนาวไม่ลุกละ
เออ
ง่วง นะ อย่างของผมนี่ผมจัดตารางเลยอย่างที่ถามบอกว่าทุกวันนี้ วางแผนกับการอ่านหนังสืออย่างไร ใช่ไหม ของผมสมมติว่า9พรบวันนี้จะเอาเฉพาะพรบตำบลนี่แหละสภาองค์การบริหารตำบลนี่แหละให้เสร็จ อ่านแล้วก็เลคเชอร์แล้วก็ถ้าสามารถเขียนอย่างนี้ได้ก็ยิ่งดีเข้าใจแล้วก็เขียนเข้าใจแล้วก็เขียน
อืม
เนี่ยเขียนแล้วก็ทำข้อสอบแต่บางคนเพื่อนอีกคน ก็สอบได้ที่ต้นๆเหมือนกันคือเขาบอกว่าเอาไปทำข้อสอบมาก่อน ทำ มันรู้ว่ามันจะออกจากแนวไหน พอไปอ่านพรบปุ๊บมันออกนี้ก็ขีดอ่านนี้ก็ขีด
เคย ไปดาวน์โหลด ข้อสอบเนาะมาอ่าน คืออ่านจากข้อสอบอย่างเดียวเลยไม่ เป็นเล่มนี่ไม่อ่าน
อ่าแล้วก็ไปสอบ
มันมีหลายอย่างเออไปสอบคือมาหลายๆที่อ่ะ
อ่า
คือข้อสอบหลายๆที่
คือ จำเป็น จำ แนวถามกับแนวตอบไป
ใช่แล้วพอเข้าไปในห้องสอบอย่างที่บอกคือมันจะ
ตีกัน
สับสนมันอันไหนอันไหนเนี่ยมันจะจำสลับกันมั่ว ถ้าเรามีแนว วิธีการจำว่าอันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันนี้ โอเค
อย่างผมติวนี่พอจะเข้าบ้างไหม
ก็ เพราะว่าตอนนั้นเราอ่านเองเนาะอ่านเองบางอย่างไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจอยู่แต่นี่เรายังได้คุยได้ถามก็ยังโอเคไงอืม
อืม อย่างคือเรามีเวลาน้อย
ใช่
น้อยหนึ่งมัน
ยังยังคุยกับพี่เอกว่า เรามาติวกัน3 วันแล้วมันจะสอบมกรานู่นมันจะหายไปหมดหรือยังไม่รู้
อืม
เนาะ
เดี๋ยวแกก็จะมีโค้งสุดท้ายมาสรุปแต่อย่างเงี้ยเรารู้แนวละ
อืม อืม
รู้แนวแล้วก็เรากลับไปอ่าน เพิ่มเติมไปทำข้อสอบไปแกอาจจะจัดอีกคอร์สจัดอะไรเงี้ย
อืม เพราะว่าทุกวันก็ทำงานเนาะมันไม่ค่อยมีเวลาได้มา
ทำอยู่ที่ไหนครับ
อยู่โรงเรียนอยู่สารพีโรงเรียนวชิราลัย เคยอยู่กับพี่เอกแหละ
นะครับอืม
ค่ะ แล้วก็ ยังบอกได้ ว่าเดี๋ยวอายุเยอะขึ้นเดี๋ยวมันเนาะไปมีเด็กใหม่มา
ใช่ ยิ่งอยู่
ลองดูสักตั้งหนึ่งเงี้ย เมื่อก่อนก็ยังที่ต้องเป็นน้องเนาะ บอกว่าแบบ ยังไงอะ
โทษทีอายุเท่าไหร่ครับ
เกิด19
อ๋อผมเป็นน้องแล้วครับ
<laughs> เป็นน้องนะเพราะว่าจะ เป็นน้องน้องพี่เอกตั้งกี่เดือนแล้วนี่
ผมเกิด23
ดูปะโท
อ่า
อืม
แต่คือ แต่ทำงานอายุเด็กๆแล้วคือเป็นรับราชการตั้งแต่เท่าไหร่18 19แล้ว
อืมเก่ง
ทีนี้ก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดไปอยู่ทหารเนี่ยมันมีสถาบัน คนนี้จบนายร้อยจปรใช่ไหมครับคนนี้จบนักเรียนนายสิบคนนี้เป็นลูกจ้างเนี่ยมันมีศักดินาสูง ถ้าเกิดเรามีความคิดถึงเราจบปริญญาตรีปริญญาโทมา คุณก็ได้แค่นั้นนะแต่ถ้าเกิดมาอยู่พลเรือนอยู่ข้างนอกเป็นข้าราชการพลเรือน เราเต็มที่ไง
อืม
นะฮะ แล้วทีนี้ อย่างของผมเนี่ย มัน ความกระตือรือร้นความ กระเสือกกระสนที่อยากจะเป็นราชการมันเยอะ เพราะบ้าน ก็เหมือนพี่ๆแหละ ก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาแต่ทีนี้ เรียนก็ไม่ได้เก่งนะ ผมจบแค่สองกว่าเอง สองกว่าแต่ทีนี้ก็เลยบอกลูกผมมีลูกอะ บอกลูกว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเรียนเก่งแต่ทีนี้ไอ้ความประสบความสำเร็จในชีวิตอะพอจบออกมาปุ๊บเนี่ยแตกต่างกันเลย บางคนที่เรียนเก่งหูแต่ทีนี้อีโก้สูง อีโก้สูงแล้วเกิดงานนี้ไม่เอาราชการฉันเป็นสถาปนิกเป็นนู่นนี่นั่นดีกว่าพอ
เลือก
อายุสัก30กว่า50 30กว่า40เริ่มคิดละ คนที่เป็นราชการตั้งแต่อายุน้อยๆก็เริ่ม 10,000 20,000 30,000อะไรเงี้ย
ใหญ่ขึ้น ใช่ นั่นแหละ <laughs>
เอาถามน้องที่เป็นตำรวจคิดยังไงไม่จะสอบท้องถิ่น
มันมองตรง ตำรวจน้อยไม่พอ ตำรวจน้อยมันไม่พอกิน ถ้าอยู่ยศตรงเนี้ยมันก็ต้องหนึ่งก็ต้องขึ้นนายร้อย หรือไม่ก็ต้องสอบอันนี้มันวุฒิปตรีใช่ไหมครับ ผมจบปตรีแต่ผมใช้มาสอบตำรวจเนี่ยผมใช้วุฒิม.6
สอบไหนสอบอ๋อสอบตำรวจ
นายสิบอะครับ
อย่างพี่ก็เคยเป็นทหารมาก่อน
อืม
พี่จบราม
ทหารนายสิบ
ในสิบแผนที่อ่ะ พี่ก็จบรามก็มีเพื่อนๆก็บางคนก็เป็นตำรวจเป็นอะไร จบพอจบรามปุ๊บ อย่างที่เคยบอกให้สองคนฟังบอกว่า เรากระเสือกกระสนที่อยากจะมาสอบ อยากจะไม่ใช่มาวัดดวงนะแต่ทีนี้เราก็ต้องพร้อมไง
อืม
พร้อมในเรื่องของการอ่านหนังสือเรื่องอะไรจัดตารางเรียนให้ดีถึงแม้ เข้าเวรอะเวลาไปยืนเวรไปอะไรปุ๊บเนี่ย เรามี short note ละ มีอย่างน้อยไปชีตก็ยังดี นะ พอไปสอบพี่สอบปี48นานไหมล่ะ สอบท้องถิ่นปี48 49นี่แหละ ก็สนามแรกก็ติดเลย
อืม
พอ50ปี50มาก็บรรจุ คือ ลาออกเลยนะไม่ได้โอน คือทิ้งเป็นข้าราชการทหารเลยอายุราชการตอนนั้น6 ปี7 ปีแล้วนะ มาเริ่มสตาร์ทปอตรีใหม่ ก็ยังไม่สายตอนน้องอายุเท่าไหร่ล่ะ
24ครับ
24ยังไม่สายเนาะให้กำลังใจสำหรับทุกคน
อืม อืม
จะจบไหมเนี่ยอ่ะต่อเลยเนาะ รอน้องไหมน้อง ใส่เสื้อกันหนาวแล้ว ทวนเมื่อกี้ นะครับเมื่อกี้โครงสร้างของอบตเนี่ย ให้จำไว้ว่ามีทั้งสภาตำบลและอะไรครับ นายก มีทั้งสภาอบตกับนายก สภาอบต ถ้ามี1หมู่บ้านหมู่บ้านละเท่าไหร่ครับ6ถ้ามี2หมู่บ้านหมู่บ้านละ3ใช่ไหมครับ ถ้านอกนั้นคือคูณ2เข้าไปเลย นะครับ ส่วนนายก ก็จะมีรองอยู่2ใช่ไหม รองอยู่2เลขา1นะครับ อันนี้จำไปด้วย มาดูการสิ้นสุด นะครับการสิ้นสุดของสมาชิกภาพของสภาคือสอบต.จำง่ายๆคือสอบต.นะครับ เขาบอกว่าถึงคราวออกตามอายุของสภาคือเท่าไหร่ครับ4 ปี ใช่ไหม4 ปีนับจากวัน
วันเลือกตั้ง
เลือกตั้ง อ่ะวงเล็บไปด้วยเดี๋ยวจะลืม4 ปีนับจากวันเลือกตั้ง ตายลาออกถ้าลาออกในยื่นหนังสือต่อนะครับ นาย อำเภอ ขาดประชุมโดยไม่มี เหตุผลอันสมควรเนี่ยกี่ครั้งครับ3 ครั้ง แล้วที่สำคัญคือมิได้อยู่ในประจำหมู่บ้านที่ได้รับการเลือกตั้ง เป็นระยะเวลาติดต่อกัน ข้อสอบอาจจะถามว่า อยู่หมู่บ้านกอไก่เนี่ยอยู่มา3 เดือนปุ๊บหายไปอีก4 เดือน กลับมาอีกเดือนหนึ่ง เข้ามาอีก2 เดือนรวมกันเป็น6 เดือน อันนี้ไม่ถูกต้องนะเขาบอกว่าติดต่อกัน ถ้าหายไป6 เดือนนี้ปุ๊บ สิ้นสุดสมาชิกภาพ นะ เป็นผู้มีส่วนได้เสียขาดคุณสมบัติ นะครับ สมาชิกภาพ ขาดลงอีกอย่างนึงก็คือมติของสภาท้องถิ่น สภาท้องถิ่น คือสมต.นี่แหละ ถ้ารวมกันก็จะเป็นอะไรครับสภา นะครับสภาท้องถิ่นเขาบอกว่า โดยมีสมาชิกสภาท้องถิ่นเข้าชื่อกันไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ครับ1 ใน 3เห็นไหมครับเริ่มมาละอัตรา เศษส่วนหรือว่าอัตราส่วนตรงนี้เริ่มมาละ นะ1 ใน 3ของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่เข้าชื่อกัน สมมุติว่า นายกอไก่เป็นสมาชิกสมต.นี่แหละมีความประพฤติเสื่อมเสีย ซึ่งเป็นสมต.อยู่ นะครับ ทางสภาท้องถิ่นโดยสภาอบต.ได้เห็นว่าน่าจะมีการ ให้นายกอไก่เนี่ยพ้นจากตำแหน่งของสมต.เขาก็มีการเข้าชื่อกันของสมาชิกเท่าที่มีอยู่นะครับ1เท่าไหร่1ใน3คือลงชื่อกันนะ ว่าจะให้นายกพ้นจากตำแหน่ง1ใน3นะครับถ้ามี10คนก็เท่าไหร่ ประมาณ4คนใช่ไหม นะครับ แล้วผลโหวตต้องไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ครับ3ใน4เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจำอันนี้ไว้มีทั้งอบต.เทศบาลอบจ.พัทยา ใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับไม่ต้องไปจำให้มาก1ใน3กับ3ใน4นะครับ1ใน3กับ3ใน4เข้าชื่อเท่าไหร่ครับกี่เท่าไหร่1ใน3ผลโหวต3ใน4นะครับ ราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เข้าชื่อกันเพื่อถอดถอน สภาท้องถิ่นโดยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสอบต.เนี่ยไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ครับ3ใน4นะครับดูข้อ9นะครับของจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มาลงคะแนน สมมติว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้ง100คน นะครับ3ใน4ก็ประมาณเท่าไหร่
75%
75% ขึ้นไป นะที่เห็นว่าสมาชิกสภาท้องถิ่นนะผู้ใดไม่สมควรดำรงตำแหน่งต่อไปก็จะต้องมีการถอดถอนตามกฎหมายการเลือกตั้ง นะครับ ไม่น้อยกว่าเท่าไหร่3ใน4นะครับไปดู ทีนี้มีสภาท้องถิ่นปุ๊บในสภาก็คือสอบต.ใช่ไหมครับ ก็ต้องมีอะไรครับประธานสภากับรองประธานสภา อันนี้ใครเป็นคนเลือก สมาชิกสภา